ตอนนี้เราอยู่กันในระบบ Steam กับ สิบห้า เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้ครับ สำหรับใครก็ตามนะครับที่ได้เล่นเกมแท้นะครับ เชื่อว่าต้องรู้จักระบบ Steam แน่นอน เพราะว่าด้วยระบบ Steam นี้ทำให้เกมแท้เนี่ยกลับมามีบทบาทในวงการเกมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งช่วยชีวิตเหล่าเกมเมอร์เอาไว้มากมายนะครับ ผมไม่ได้กำลังพูดถึงการช่วยชีวิตในแบบที่เราสามารถซื้อได้ง่ายขึ้น หรือว่าใช้จ่ายได้คล่องขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงในทางธุรกิจครับ ถ้าหากว่าบริษัทค่ายเกมเนี่ยได้ทำการลงทุนสร้างเกมไปแล้วทำกำไรไม่ได้ครับ เขาก็ต้องเลิกทำหรือว่าย้ายไปทำอย่างอื่นแทนครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าหากว่าไม่มี Steam แล้วก็ทุกวันนี้อาจจะไม่ได้มีเกมเล่นกันเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จัก Steam กันนะครับ กับข้อที่หนึ่งครับ Steam นั้นเป็นระบบซอฟต์แวร์ครับที่เปิดให้ค่ายเกมต่างๆนั้นสามารถเข้ามาขายเกมของตนในระบบนี้ได้นะครับ รวมถึงบริการให้ผู้เล่นต่างๆมากมายจากทั่วโลก สามารถเข้ามาเล่นเกมร่วมกันได้ นอกจากนี้ครับยังรวมไปถึงการจัดเก็บข้อมูลในระบบคลาวด์การใช้ระบบแชททั้งแบบส่งข้อความและติดต่อด้วยเสียง โดยระบบ Steam นี้มีการเปิดตัวครั้งแรกในเดือนมกราคมปี สองพันสาม ซึ่งเป็นรุ่นเบต้า ถูกเปิดมาเพื่อใช้คู่กับเกม Counter Strike หนึ่งจุดหก ครับ และในตอนนั้นครับก็มีผู้ที่เข้ามาทดสอบระบบ Steam ครับอยู่ที่ แปดหมื่น ถึง สามแสน คน แต่ถึงอย่างนั้นครับ Steam ก็ไม่ใช่ระบบแรกของโลกที่ทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ครับ เดิมทีนั้นมีระบบที่มีชื่อว่า World Opponent Network อยู่แล้วนะครับ โดยเจ้าของก็คือค่าย Sierra Game นะครับ ต่อมาครับในปี สองพันสี่ ครับ เจ้าระบบนี้เนี่ยที่เคยเปิดให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นเกมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกม Homeworld Half-Life Outpost สอง Star Trek Armada Soldier of Fortune Dark Reign สอง Silencer แล้วก็ Ark เนี่ยระบบนี้ก็ปิดตัวลงไปครับ ทำให้ Steam นั้นได้เข้ามาแทนที่ในส่วนนี้ ข้อที่สองครับ เชื่อว่าสาวกชาว Steam น่าจะเคยได้ยินชื่อของ Gabe Newell กันมาบ้างนะครับ ซึ่งพวกเขาก็น่าจะรู้จักชื่อนี้ก็เพราะว่าเกม Half-Life หรือไม่ก็ตัว Steam เองนั่นแหละ แต่อันที่จริงแล้วครับ Gabe Newell เนี่ยเคยทำงานในบริษัท Microsoft มานานถึง สิบสาม ปีครับ โดยเขานั้นเป็นพนักงานคนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของบริษัท เขานั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบ Windows หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สอง และ หนึ่งจุดศูนย์สาม ซึ่งถือว่าเป็นตัวต้นแบบของ Windows เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ เกฟก็ได้ตัดสินใจลาออกมาพร้อมกับไมค์แฮริงตันครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ร่ำรวยมาแล้วนะครับจากความสำเร็จของระบบ Windows และทั้งคู่ก็ได้ตั้งบริษัท Valve ขึ้นมาร่วมกันครับ ข้อที่สามครับสำหรับผู้ใช้ Steam ชาวไทยน่าจะสังเกตได้อยู่แล้วนะครับว่าระบบ Steam นั้นรองรับภาษาไทยด้วย ซึ่งประเทศไทยนั้นนับว่าเป็นประเทศเล็กๆบนโลกนะครับ ไม่ได้เป็นตลาดที่ใหญ่มากนัก และเป็นภาษาที่มีคนใช้ไม่เยอะ แต่ก็ยังรองรับภาษานี้ครับ นั่นก็เพราะว่าบริษัท Valve นั้นทำให้ Steam สามารถใช้งานได้ถึง สองร้อยสามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก และรองรับได้มากถึง ยี่สิบเอ็ด ภาษาครับ ข้อที่ สี่ ครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าบนระบบ Steam นี้เนี่ยมีเกมขายอยู่มากมายนะครับจากหลาย ๆ ค่ายด้วยกันคำถามคือคำว่ามากนี้เนี่ยมากแค่ไหนนะครับ ปัจจุบันครับหากว่าเรารวมระบบทั้ง Windows Mac และ Linux เข้าด้วยกันครับ Steam นั้นจะมีการให้บริการเกมอยู่มากกว่า หกพันสี่ร้อย เกมครับ ซึ่งคิดเป็นมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกมที่เปิดให้โหลดทั้งหมดบนโลก ข้อที่ ห้า ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของจำนวนผู้เล่นกันบ้าง เรื่องเยอะนั้นไม่น่าแปลกใจครับ มันเยอะแน่ๆครับ เพราะว่าปัจจุบันแล้ว Steam นั้นมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน ไอ ดี ทั่วโลกครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าก็คงมีบางคนนะครับที่สมัคร ไอ ดี ไว้แล้วลืม password หรือว่าอะไรอย่างนี้ทำให้ หนึ่ง คนอาจจะมีหลาย ไอ ดี ได้ แต่ถ้าเราคิดว่า หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง ไอ ดี นะครับนั่นก็หมายความว่าจำนวนผู้ใช้ Steam นั้นมีมากกว่าจำนวนประชากรของประเทศเม็กซิโกทั้งประเทศรวมกันครับ หรือถ้าเปรียบเทียบอีกแบบหนึ่งให้ใกล้ตัวอีกหน่อยครับ ก็คือจำนวนผู้ใช้ Steam ทั้งหมดนั้นใกล้เคียงกับจำนวนประชากรญี่ปุ่นทั้งประเทศรวมกันครับ ข้อที่ หก ครับ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าระบบ Steam นั้นถือว่าเป็นระบบที่อยู่มานานแล้วกับวงการเกมนะครับ และปัจจุบันก็มีผู้เล่นอยู่มากมายครับ แต่ว่าเกมแรกบน Steam ที่มียอดผู้เล่นมากถึง หนึ่ง ล้านคนเป็นเกมแรก ก็คือเกม Dota ทู จากค่าย Valve เจ้าของ Steam นั่นแหละครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ เรามาดูข้อมูลปัจจุบันกันบ้างครับ ในวันที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ วันที่ เจ็ด เดือน สี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ใน Steam มีผู้เล่นออนไลน์พร้อมกันมากที่สุดถึง สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนครับ และเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุด สิบ อันดับ นั่นก็คือ อันดับ หนึ่ง ครับ Dota ทู อันดับ สอง Counter Strike Global Offensive หรือว่า ซี เอส โก นะครับ อันดับที่ สาม ครับ เอช วัน ซี วัน นะครับ อันดับที่ สี่ ครับ จี ที เอ ไฟว์ นะครับ อันดับที่ ห้า ครับ Team Fortress ทู นะครับ อันดับที่ หก ครับ Player Unknown's Battleground นะครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ Ark Survival อันดับที่ แปด ครับ Payday ทู อันดับที่ เก้า ครับ Football Manager สองพันสิบเจ็ด ครับ และอันดับที่ สิบ ครับ ก็คือ Warframe ครับ ข้อที่ แปด ครับ กลับมาดูเรื่องของเงินเงินทองทองกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เงินของ Steam แต่เป็นเงินของพวกเราเองครับ ทาง Steam นั้นอนุญาตให้ค่ายเกมสามารถตั้งราคาต่างกันได้ในแต่ละโซนประเทศ ตามแต่ทางค่ายจะเห็นสมควรครับ ทำให้หลายคนมักจะมุด ไอ พี หรือว่าฝากเพื่อนชาวต่างชาติซื้อเกมแล้วส่งเป็นกิฟต์มาให้ครับ ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราได้เกมในราคาที่ถูกลง แต่ว่าวิธีการนี้เป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎของ Steam โดยตรงเช่นกันครับ ข้อที่ เก้า ครับ ระบบที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้ ถึงแม้ว่าจะ support แค่ไม่กี่เกมเท่านั้นครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกมของค่าย Valve เองนั่นแหละ แต่ว่าผู้เล่นก็สามารถนำไอเทมในเกมมาขายเป็นเงิน Steam Wallet ได้นะครับ หรือก็คือผู้เล่นสามารถเล่นเกมแล้วเอาของที่ได้มาเนี่ยมาขายให้กับผู้เล่นอื่น เพื่อเก็บไว้เป็นเงินสำหรับซื้อเกมหรือว่า ดี แอล ซี บน Steam ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งต่างจากระบบการขายของใน Diablo ทรี ครับ ที่ผู้เล่นนั้นสามารถเอาเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารได้จริงๆนะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายครับ เพราะว่าในตอนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้เนี่ย ระบบเงินจริงของ Diablo สาม นั้นถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่ สิบ ครับสำหรับผู้ใช้ Steam แบบทั่วไปนะครับน่าจะเห็นว่า Steam นั้นก็เป็นแค่ระบบที่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถซื้อขายเกมได้ สามารถเข้ามาเล่นเกมด้วยกันได้ แต่ว่าอันที่จริงแล้ว Steam ไม่ได้ทำแค่นั้นครับ ทาง Steam นั้นยังมีการเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้อีกด้วยนะครับทำให้ Steam รู้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ใช้คอมพิวเตอร์แบบไหนสเปคเท่าไหร่ Windows อะไรนะครับ DirectX เท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ครับทาง Steam เนี่ยไม่ได้นำไปขายหรือว่าเก็บเป็นความลับแต่อย่างใดครับ ทุกคนนั้นสามารถกดเข้าไปดูได้ โดยส่วนใหญ่แล้วครับข้อมูลนี้จะถูกใช้เพื่อช่วยให้ผู้พัฒนาเกมสามารถสร้างเกมได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นครับ ข้อที่ สิบเอ็ด ครับ จากข้อมูลปี สองพันสิบห้า ยอดซื้อเกมบน Steam นั้นมีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านเกม ซึ่งคิดเป็นมูลค่าแล้วจะอยู่ประมาณ สามจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐครับ และจากภาพรวมปี สองพันสิบห้า ครับ มีการซื้อขายเกมจากทั่วโลกมูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งนั่นหมายความว่า Steam ทำส่วนแบ่งการตลาดไปได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ามากทีเดียวครับ ข้อที่ สิบสอง ครับ ระบบ Steam เนี่ยทำการขายเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันทุกเดือนตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงเวลาที่มีการซื้อขายเกมบน Steam มากที่สุดก็คือเดือนธันวาคมครับ ซึ่งตรงกับช่วงเซลล์ใหญ่ของ Steam นั่นเอง ข้อที่ สิบสาม ครับ เมื่อเราพูดถึงกลุ่มผู้พัฒนาเกมครับ ก็จะประกอบด้วยค่ายใหญ่ๆมากมายครับ แต่ว่าถ้าหากพูดถึงค่ายที่มีชื่อเสียงแย่ที่สุดนั้น หลายคนก็มักจะบอกว่าเป็นค่าย อี เอ ผมไม่ได้ว่านะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาบอกกันว่าอย่างนั้นนะครับ ชื่อของ อี เอ นั้นมักจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆครับ เคยมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งครับ ที่ทางค่าย อี เอ นั้นเสนอเงินจำนวนมหาศาลเพื่อซื้อค่ายวาวครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่ายวาวถือว่ายังไม่ใหญ่มาก โชคดีที่เกฟตัดสินใจไม่ขายครับอันนี้เราลองคิดกันเล่นๆนะครับ ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าหากว่าปัจจุบันนี้ ระบบ Steam ถูกให้บริการโดยค่าย อี เอ ไม่ใช่ค่ายวาวครับ ข้อที่ สิบสี่ ครับ มาดูระบบการทำงานของค่ายวาวกันบ้างนะครับ พนักงานในบริษัทวาวนั้นจะไม่มีเจ้านายคอยคุมหรือว่าคอยสั่ง ก็คือมีเจ้านายที่อยู่ระดับสูงๆไปเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีการมาคอยจี้นะครับ ว่าคนนี้ต้องทำงานอะไรนะครับ แต่ว่าพวกเขานั้นมีสิทธิ์ในการคิดไอเดียใหม่ๆ และจับกลุ่มการสร้างผลงานนั้นให้กับบริษัทได้ครับ ข้อที่ สิบห้า ครับ การทำงานบนอินเทอร์เน็ตนั้นมีความเสี่ยงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ช่วงก่อนที่เกม Half-Life สอง จะวางจำหน่ายครับ ได้มีแฮกเกอร์ชาวเยอรมันคนหนึ่งสามารถแฮกตัวเกม Half-Life สอง ออกมาและปล่อยโหลดบิตได้สำเร็จนะครับ ในครั้งนั้นครับ ทางวาวได้ย้อนรอยกลับไป จนพบว่าใครคือแฮกเกอร์คนนี้ครับ และหลอกว่าทางวาวนั้นสนใจในฝีมือของเขา และอยากจะรับเขาเข้าทำงานครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วพอรู้ตัวทางวาวก็ได้ส่งให้ตำรวจนั้นเข้าจับกุมที่บ้านพักของเขาครับ จบนะครับ ครบทั้ง สิบห้า ข้อที่เตรียมมาให้นะครับ หลังจากที่ทำข้อมูลของคลิปนี้เสร็จครับ ผมก็รู้สึกจริงๆว่าพวกเราเนี่ยโชคดีมากนะครับ ที่อยู่ในช่วงที่มีระบบ Steam เข้ามานะครับ เพราะว่ามันทำให้เรานั้นสามารถซื้อเกมได้ง่ายขึ้น ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะหมดเงินไปเยอะแล้วล่ะกับระบบ Steam นี้นะครับ แต่ว่าเงินที่เราเสียไปเนี่ยมันถึงมือผู้พัฒนาจริงๆครับ และทำให้เรานั้นมีเกมต่อๆไปเล่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับก็อยากให้ทุกคนช่วยการสนับสนุนซื้อเกมแท้กันให้มากขึ้นครับ ถ้าหากว่าใครที่เป็นเกมเมอร์แล้วโตพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะพอจำได้ว่าสมัยก่อนตอนเราเด็กๆเนี่ยมีเกมภาษาไทยเยอะมากนะครับ แต่ปัจจุบันนี้แทบไม่เหลือแล้วก็เพราะว่าค่ายต่างๆเนี่ยเขารู้ว่าประเทศไทยมีการโหลดเถื่อนเล่นเถื่อนกันเยอะนะครับทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายหลัก หรือว่าไม่ใช่เป้าหมายทางการตลาดหลักครับเขาก็เลยตัดฟีเจอร์ที่เป็นภาษาไทยออกไป หลายคนอาจจะรู้เหมือนกันนะครับว่าประเทศจีนเองเนี่ยก็เล่นเถื่อนเยอะแต่ว่าด้วยจำนวนประชากรที่เยอะขนาดนั้นนะครับทำให้ตลาดมันใหญ่มากๆ การที่มีคนครึ่งหนึ่งสมมติว่าครึ่งหนึ่งต่อให้มีคนเล่นเถื่อนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นก็ยังคงเป็นเม็ดเงินมหาศาลครับ แต่ว่าประเทศเราไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันได้ก็ช่วยกันครับ สุดท้ายครับก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ร้านเกม Steam Store อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตามครับที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิม ผมกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ